อ่าปรบมือให้กับท่านนิพิฏฐ์อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่น้องที่เคารพครับ กับผมสสนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับ เมื่อสักครู่ ใช้เวลารับ ดอกไม้นานไปนิดนะครับคุณบุญยอดต้องมาเตือน เพราะว่า คุณพี่ที่ส่งดอกไม้เนี่ยก็บอกว่า หล่อกว่าในโทรทัศน์นะครับ เลยคุยกันนานไปหน่อยครับ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ เสด็จทางชล เราเรียกว่าเสด็จทางเรือนะครับทางน้ำทางชลมาก เพื่อเปิดโครงการ ในพระราชดำรินะครับจำนวนห้าโครงการ ที่กรมชลประทาน และก็มีการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ ผมว่าพี่น้องที่เคารพทั้งหลายนะครับถ้าพี่น้องไม่มาอยู่ที่นี่ วันนี้พี่น้องก็คงดูการถ่ายทอดสด นะครับอยู่ที่บ้านด้วยความสุข ผมเริ่มต้นบอกพี่น้องว่าวันนี้เป็นวันที่พี่น้องประชาชนชาวไทยมีความสุข แต่ว่าในขณะเดียวกันครับ ผมจำเป็นต้องบอกเรื่องเรื่องหนึ่งกับพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งพี่น้องทั้งหลายอาจจะขมขื่นเจ็บปวดเหมือนกับที่ผมขมขื่นและก็เจ็บปวด วันนี้ผมยืนขึ้นบนเวทีแห่งนี้ ผมนำเอกสารมาเยอะครับ เพราะว่าการสู้กับระบอบทักษิณหรือสู้กับคนเสื้อแดงวันนี้ต้องสู้กันด้วยข้อเท็จจริงข้อมูลบนฐานของความรู้ ที่ผมเริ่มต้นบอกพี่น้องทั้งหลายว่าผมเจ็บปวดผมขมขื่นที่มาบอกเรื่องนี้กับพี่น้องในวันที่เป็นมงคลเพราะอะไรครับ เพราะว่าในขณะนี้ครับเป็นปีที่ครบรอบแปดสิบปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราเปลี่ยนแปลงปกครอง เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่แปดสิบของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พี่น้องจะเห็นว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ พรรคการเมืองทุกพรรค ได้จัดกิจกรรมในทางการเมือง พรรคประชาธิปัตย์ก็จัด พรรคเพื่อไทยไม่ได้จัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแต่พรรคเพื่อไทยจัดในนามของคนเสื้อแดง เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนา พรรคเพื่อไทยโดยคนเสื้อแดง ได้ไปจัดเวทีทางการเมืองที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีการปิดถนนเรียบร้อย ผมไม่เห็นตำรวจไปจับอะไรเลย ไม่เป็นไรครับเขาจัดงานทางการเมือง ใช้ชื่องานว่าแปดสิบปีไม่มีประชาธิปไตย เขาทับถมบ้านเราประเทศเราว่าแปดสิบปีแล้วบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยหลายคน และคนเสื้อแดงหลายคนขึ้นเวที แต่ผมเจ็บปวดครับ ที่ต้องนำคำพูดของคนคนหนึ่งมาบอกพี่น้องที่นี่ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่นี่และพี่น้องที่ฟังการถ่ายทอดอยู่อาจจะไม่ได้ยินคำนี้ เพราะพี่น้องไม่ชอบเสื้อแดงพี่น้องไม่ชอบเพื่อไทยพี่น้องก็ไม่ดูช่องแดง แต่พี่น้องครับวันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องต้องรู้ครับ คนคนหนึ่งที่พูดและผมเจ็บปวดขมขื่นมาบอกพี่น้องที่นี่คือนายอดิศรเพียงเกษ เป็นแกนนำหลักของคนเสื้อแดง เป็นผู้จัดการสถานีเอเชียอัปเดต สถานีโทรทัศน์ของคนเสื้อแดง อดิศรเพียงเกษถ้าพี่น้องจำได้ ตอนที่มีการสลายการชุมนุม อดิศรหนีไปอยู่ประเทศกัมพูชา อดิศรบอกว่าเมื่อเขาเหยียบเท้าเข้าไปประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร รัฐบาลเขมรรัฐบาลฮุนเซนต้อนรับเขาอย่างกับเขาเป็นวีรบุรุษ พี่น้องทั้งหลายครับหลังจากนั้นอดิศรกลับมามอบตัวที่ประเทศไทย และอดิศรคนนี้ครับพูดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเกี่ยวกับสถาบันสูงสุดของประเทศนี้ ผมเลยบอกพี่น้องว่าท่ามกลางวันแห่งความปิติในวันนี้ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ครับ พี่น้องครับอดิศรเพียงเกษซึ่งเป็นคนเสื้อแดงสังกัดอยู่ในพรรคเพื่อไทย ได้พูดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเกี่ยวกับสถาบันสูงสุดของประเทศว่า อดิศรพูดว่า ผมใฝ่ฝัน ต้องการให้สถาบันของเราเป็นสัญลักษณ์ ผมใฝ่ฝันให้ประเทศไทยเป็นเหมือนประเทศกัมพูชา พี่น้องคงไม่ได้โห่ผมนะครับคงโห่อดิศรแล้วครับ พี่น้องทั้งหลายครับอดิศรเกตบอกว่า ผมใฝ่ฝันต้องการให้สถาบันของเราเป็นเพียงสัญลักษณ์ ผมใฝ่ฝันให้ประเทศเป็นเหมือนประเทศกัมพูชา นี่เป็นคำพูดของอัปรีชนครับ พี่น้องครับ แล้วอดิศรเพียงเกตเมื่อไปอยู่ประเทศกัมพูชา แต่งเพลงให้กับฮุนเซนยกย่องสดุดีนายกฮุนเซน อดิศรเพียงเกตบอกว่าต้องการให้ประเทศนี้สถาบันเหมือนกับสถาบันของประเทศกัมพูชา พี่น้องครับที่ผมต้องพูดพี่น้องวันนี้พี่น้องต้องรู้ครับ สถาบันสูงสุดของประเทศกัมพูชาไม่ได้มีการสืบสันตติวงศ์เหมือนประเทศไทย สถาบันสูงสุดของประเทศเราที่เราอยู่ ประเทศนี้เรียกว่าประเทศไทย ประเทศไทยที่พี่น้องนั่งอยู่ยืนอยู่ขณะนี้มีอายุเจ็ดร้อยหกสิบสามปีครับ ประเทศเรามีอายุเจ็ดร้อยหกสิบสามปีมีการสืบสันตติวงศ์คือเป็นการสืบโดยเชื้อสายของพระมหากษัตริย์ แต่ว่าประเทศกัมพูชาไม่ใช่ ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ ประเทศลาวเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ ประเทศกัมพูชาเวลาก็เปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินวันนี้ก็ทำยังไงครับ จะมีคนเจ็ดคนมาเลือกคนคนหนึ่งขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เจ็ดคนเท่านั้นแหละครับ คนที่หนึ่งคือนายกรัฐมนตรี คนที่สองคือประธานสภาคนที่สามประธานรองประธานสภาคนที่สี่รองประธานสภา คนที่ห้าคนที่หกเป็นพระสังฆราชเขามีอยู่สอง จำไม่ได้แล้วครับว่าคนที่เจ็ดเป็นใครแต่ว่ามีคนเจ็ดคนเท่านั้นที่จะเลือกใครขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศกัมพูชา พี่น้องทั้งหลายครับอปรีชนคนนี้อดิศรเพียงเกต บอกว่าสถาบันสูงสุดของชาติควรเหมือนกัมพูชาคือมาจากการเลือกของคนสี่ของคนเจ็ดคน พี่น้องครับพี่น้องสะดุดไหม ถ้านำเรื่องเหล่านั้นมาใช้กับประเทศไทย ให้นายกเป็นพระมหากษัตริย์ ให้นายกเป็นคนเลือกให้ประธานสภาให้รองประธานสภาเป็นคนเลือก พระมหากษัตริย์สถาบันสูงสุดของประเทศนี้รู้อยู่แล้วครับว่าต้องเป็นใคร ต้องเป็นคนที่ พี่น้องขับไล่ ถ้ามีการเลือกอย่างประเทศกัมพูชาสถาบันสูงสุดต่อไปต้องชื่อว่าทักษิณชินวัตรแน่นอนครับ พี่น้องครับ เป็นประเด็นที่ผมเจ็บปวด เป็นประเด็นที่ผมขมขื่นมากแล้วอดิศรเพียงเกตไปยกย่องประเทศกัมพูชาบอกว่าประเทศไทยล้าหลัง พี่น้องทั้งหลายครับผมเริ่มต้นบอกกับท่านทั้งหลายว่าประเทศเราเนี่ยมีอายุเจ็ดร้อยหกสิบสามปี ประเทศไทยมีอายุน้อยกว่าประเทศกัมพูชาครับ ประเทศกัมพูชามีอายุมากกว่าประเทศไทยประมาณหนึ่งกว่าปี ประเทศกัมพูชาอาจจะมีอายุประมาณแปดร้อยกว่าถึงเก้าร้อยปี ในแถบนี้ประเทศพม่าประเทศลาวประเทศไทยประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนาม ผมยกตัวอย่างห้าประเทศ ย้อนหลังไปครับในแถบนี้ประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดคือประเทศกัมพูชาและประเทศพม่า ถอยหลังไปสองร้อยปีไม่นานครับ ถอยไปสองร้อยปีประเทศเรายังตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่าอยู่เลยครับ พม่าเคยยิ่งใหญ่กว่าประเทศไทยเราเคยเป็นเมืองขึ้นของพม่าสองครั้งในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ ในอดีตประเทศกัมพูชารุ่งเรืองกว่าประเทศไทย นครวัด นครธม เป็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลกกษัตริย์เขาสร้าง เราสู้ก็ไม่ได้ แต่ว่าประเทศไทยทิ้งห่างประเทศพม่า ทิ้งห่างประเทศลาวทิ้งห่างกัมพูชาทิ้งห่างเวียดนามเมื่อประมาณสองร้อยปีที่ผ่านมาเพราะ เรามีราชวงศ์ในกรุงรัตนโกสินทร์เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ครับ พี่น้องครับ ในเจ็ดร้อยหกสิบสามปีของประเทศไทย เรามีพระมหากษัตริย์ห้าสิบสามพระองค์ เจ็ดร้อยหกสิบสามปีเรามีพระมหากษัตริย์ในประเทศผ่านมาแล้วเจ็ด มาแล้วห้าสิบสามพระองค์ครับ เรามีนายกกี่คนครับประเทศนี้ เรามีนายกเพียงยี่สิบแปดคนในเจ็ดร้อยหกสิบสามปีของประเทศ เราเพิ่งมีนายกเพียงแปดสิบปีเท่านั้น เจ็ดร้อยหกสิบสามปีของประเทศนี้เพิ่งมีนายก มาแปดสิบปี แล้วยี่สิบแปดคนแต่เจ็ดร้อยหกสิบสามปีของประเทศนี้เรามีพระมหากษัตริย์มาตลอด พี่น้องทั้งหลายครับ ผมเนี่ยครับจะอย่างไรก็ตามครับผมยืนยันกับพี่น้องทั้งหลายครับ ว่าพรรคเพื่อไทยจับมือกับคนเสื้อแดง ต้องการสร้างลัทธิต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แน่นอนครับ ซึ่งพี่น้องทั้งหลายก็ยอมไม่ได้ แต่ทำไมพูดเรื่องนี้ครับ เพราะครับทำไมต้องพูดเพราะถ้าไม่บอกพี่น้องไม่ให้พี่น้องสังเกตสังกาเนี่ยเราจะเอาไม่ทันครับ ทำไมเราเอาไม่ทันล่ะครับเพราะว่านายกแกบอกว่าแกเอาอยู่ครับ แล้วถามวัน ถามทุกวันตอบทุกวันว่าเอาอยู่เอาอยู่คนอะไรเอาทุกวัน ไม่อยากจะพูดนะครับเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยครับที่อยู่ที่นี่เป็นคนที่เอาไม่ทันครับ เรานี่เอาไม่ทันเลยมาบอกพี่น้องว่าสักวันหนึ่งถ้าเรายังอยู่อย่างนี้เราไม่รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จะเป็นประเทศที่มีการปกครองในระบบใหม่ ที่เรียกว่าลัทธิไทยใหม่ซึ่งสถาบันของชาติต้องเปลี่ยนแปลงไป ท่านทั้งหลายครับ วันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยังไง การต่อสู้ของเราก็ต้องต่อสู้ต่อ เหมือนที่คุณธิดาเหมือนที่คนเองเขาบอกว่า ถึงแม้พลเอกเปรมจะตายไป ถึงแม้ทักษิณจะตายไป แต่คนเสื้อแดงก็จะอยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ คนเสื้อแดงพูดอย่างนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาคิดกันว่าเราจะจัดการอย่างไรกับประเทศนี้ มีคนทับถมประเทศนี้ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงนี่เขาใช้ยุทธศาสตร์ในทางการเมืองด้วยการเดินสองขา เพื่อไทยบอกว่าต่อไปนี้เขาจะเดินสองขาขาแรกคือเพื่อไทยขาที่สองคือคนเสื้อแดงเขาจะเดินไปด้วย สองขานี้จะเดินไปด้วยกันแล้วคนเสื้อแดงซึ่งอยู่ในพรรคเพื่อไทยบอกว่าประเทศเราเจริญสู้ประเทศกัมพูชาไม่ได้ ไอ้คนที่พูดอย่างนี้มันต้องไปอยู่ประเทศกัมพูชาครับไม่ใช่อยู่ประเทศนี้ ถ้ามันมีตังค์สักหน่อยต้องไล่ไปอยู่ดูไบกับลูกพี่มันนะครับ อยู่ประเทศนี้ไม่ได้ ผมเรียนพี่น้องครับว่าความคิดของคนเปลี่ยนแปลงประเทศยังอยู่เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันนี้แกนนำของเสื้อแดงพี่น้องต้องรู้และต้องทราบและต้องยอมรับความจริง แกนนำของเสื้อแดงคือคอมมิวนิสต์ในอดีตทั้งนั้น เป็นแกนนำของคอมมิวนิสต์คุณธิดาเคยเข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์วันนี้กลับมา ทำไมเสื้อแดงเกียรติจงชังกับพลเอกเปรม ทำไมล่ะครับ เพราะพลเอกเปรมเป็นคนออกคำสั่ง หกสิบหกทับสาม สู้กับคอมมิวนิสต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และชนะคอมมิวนิสต์ ไอ้คอมมิวนิสต์พวกนี้ที่เคยเข้าป่าแล้วกลับมาเป็นแกนนำของคนเสื้อแดงผมเรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ที่เยี่ยวยังไม่สุดครับ มันเยี่ยวไม่สุดนะครับ เพราะมันเคยสู้ในรัฐนั้นแต่สู้ไม่ชนะ เมื่อสู้ไม่ชนะก็กลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยสถาปนาคนไทยพันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่เรารู้จักว่าคนไทยพันธุ์ใหม่นั้นคือคนเสื้อแดง แล้วก็มาสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมเคยกราบเรียนพี่น้องครับว่า เวลาที่เขานำคำพูดมาใช้ในการสู้ เขามีคำพูดคำพูดหนึ่งครับ พูดแล้วกินใจ พูดแล้วได้ได้ใจพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง เขาใช้วาทะที่เรียกว่าไพร่กับอำมาตย์ เห็นไหมครับ เวลาณัฐวุฒิเวลาจตุพรขึ้นเวทีมาพบกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเขียนที่หน้าอกว่าไพร่ คนเสื้อแดงเขียนหน้าอกว่าไพร่ แล้วเวลาเขียนที่หน้าอกว่าไพร่นี่ พี่น้องครับเขียนที่หน้าอกว่าไพร่นี่ขับรถฝ่าไฟแดงตำรวจเสือกไม่จับซะอีก ผมไม่ได้ว่าตำรวจที่นี่นะครับ ตำรวจกลัวไพร่ ตำรวจกลัวไพร่ครับเขียนคำว่าไพร่แล้วทำอะไรตำรวจไม่จับ ที่ไปล้อมท่านนายกอภิสิทธิ์ที่ปทุมธานีเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็พวกไพร่นั่นแหละครับ ผมไม่เห็นว่าตำรวจจะจับเลยครับ พี่น้องทั้งหลายครับวาทะคำว่าไพร่กับอำมาตย์ถูกนำมาใช้โดยณัฐวุฒิใสเกลือ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้ววาทะนี้มันจุดติดประเทศเลยวุ่นวายกับวาทะนี้ พี่น้องจำไม่ได้ พี่น้องไม่รู้หรอกว่าไพร่นี่มันเป็นมาอย่างไง พี่น้องจำไม่ได้ครับ ประเทศไทยเคยมีไพร่ ประเทศนี้เคยมีทาสครับ ไม่ปฏิเสธหรอกครับทุกประเทศมีไพร่ มีทาสทั้งนั้นเลยครับ นครวัดนครธม กำแพงเมืองจีนมันก็สร้างกับไพร่ สร้างกับทาสทั้งนั้นแหละครับประเทศไทยก็มี เวลาเปลี่ยนจากไพร่มาเป็นเสรีชนมาเป็นคนในระบอบประชาธิปไตยก็ต้องสู้กันเขาต้องฆ่ากัน ประเทศนี้เป็นประเทศเดียวครับเวลาเปลี่ยนคนจากไพร่มาเป็น ของประเทศไม่ต้องฆ่ากัน ไพร่คือใครครับ ไพร่คือทหารครับ ประเทศไทยเคยมีไพร่ครับ พี่น้องครับในมือของผมนี่เป็นกฎหมายอยู่สองฉบับ ฉบับแรกเป็นกฎหมาย เรื่องเลิกทาสกฎหมาย ทาสรัตนโกสินทร์ ลง บังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เลิกทาสเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หลังจากเลิกทาสเสร็จก็เลิกไพร่ การเลิกไพร่ทำยังไงครับการเลิกไพร่ก็คือการออกกฎหมายลักษณะเกณฑ์ทหารเพราะไพร่ก็คือทหารของประเทศ แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นนะครับไพร่นะทำงานให้กับหลวงให้กับรัฐนี่เดือนเว้นเดือน เดือนนี้ทำงานให้กับหลวงเป็นไพร่เดือนหน้าออกมาทำอยู่บ้านเดือนเว้นเดือนแล้วไม่มีค่าตอบแทน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าบอกว่า ประเทศ ไม่ได้อีกต่อไปแล้วก็บังคับครับ บังคับว่าต่อไปนี้ประเทศสยามต้องไม่มีไพร่เลยออกกฎหมายลักษณะเกณฑ์ทหารรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใช้เมื่อวันที่สามกันยายนสองพันสี่ร้อย สี่สิบแปด พี่น้องครับ จากจากกันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มาถึงวันนี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดปีครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าปลดปล่อยไพร่ไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดปี วันนี้มีการสถาปนาไพร่ขึ้นมาใหม่โดยทักษิณชินวัตร ประเทศนี้เริ่มสถาปนาไพร่ขึ้นมาใหม่ด้วยมีกระบวนการค้าไพร่ หัวหน้ากระบวนการค้าไพร่ที่ใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งคือทักษิณชินวัตรณัฐวุฒิใสเกลือและจตุพรพรหมพันธ์ ผมใส่เสื้อเสรีชนขึ้นมาบนเวทีนี้ ผมมาบอกพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับพระเจ้าอยู่หัวยกเลิกไพร่ไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดปี ครบสิบปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ววันนี้เรามาปลดปล่อยไพร่กันเถอะครับพี่น้องครับ ประเทศนี้ไม่มีไพร่อีกต่อไปแล้วแต่ยังมีกระบวนการค้าไพร่ จตุพรณัฐวุฒิบอกว่า พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลายให้รอฟังสัญญาณนกหวีด ถ้าเป่านกหวีดเมื่อไรคนเสื้อแดงต้องมาคนเสื้อแดงไพร่ทั้งหลายต้องมาชุมนุม พี่น้องครับผมบอกพี่น้องว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านถ้าใจพี่น้องยังเป็นเสื้อแดงใจพี่น้องยังเป็นไพร่ผมไม่ว่าครับแต่วันนี้ท่านต้องปลดปล่อย อย่าให้ใครเป่านกหวีดเรียกท่านนะครับ อย่าให้ใครเป่านกหวีดแล้วท่านไปชุมนุมถ้าเป็นอย่างนั้นท่านคือไพร่ของณัฐวุฒิครับ ท่านไม่ได้เป็นเสรีชน ในระบอบประชาธิปไตยครับไม่มีไพร่แล้วต้องเป็นเสรีชนปล่อยไพร่ให้เป็นเสรีชน เมื่อพี่น้องไม่มีความรู้สึกเป็นไพร่แล้วพี่น้องไม่จำเป็นต้องเลือกประชาธิปัตย์พี่น้องเลือกใครก็ได้แต่ขอให้เป็นเสรีชน สุดท้ายที่ผมจะบอกพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พี่น้องครับเวลาเขาใช้ไพร่ให้ไปตาย ท่านชำนิพูดแล้วสาธิตพูดแล้ว เวลาเวลาเขาให้คนเสื้อแดงไปตายเขาใช้งบประมาณของพี่น้องจ่ายค่าเสียหายให้กับคนตายให้กับทายาทคนตายเจ็ดล้านเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ท่านทั้งหลายครับแล้วเวลาคนเสื้อแดงติดคุกแล้วครับ เขาทำยังไง เมื่อวันที่สามเนี่ยครับ สามสี่วันที่ผ่านมาเขาใช้เงินภาษีของพี่น้องครับไปประกันให้กับคนที่เผาศาลากลาง เงินของพี่น้อง ไม่ประกาศเป็นมติของคณะรัฐมนตรีไม่กล้าเปิดเผยใช้เงินของพี่น้องครับไปประกันคนเสื้อแดง วันนี้ครับคนเสื้อแดงมหาสารคามเก้าคนได้ประกันแล้วครับ คนเสื้อแดงที่มุกดาหารสิบสามคนได้ประกันแล้วเงินสี่สิบสามล้านหมดไปแล้วครับเงินของรัฐบาลเงินของพี่น้อง แล้วถ้าคนเหล่านี้มันหนีประกันล่ะครับก็เงินของรัฐบาลนะครับริบไปเป็นของหลวงอีกครับกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา ที่ผมเรียนพี่น้องก็บอกพี่น้องท่านนี้ครับว่าพี่น้องต้องตื่นตัวต้องระวังอยู่ตลอดเวลาถ้าพี่น้องไม่ตื่นตัวแล้วไม่ระวัง วันที่เหตุการณ์เหล่านั้นมาถึงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราจะเอาไม่ทันเลยครับและวันนั้นมันจะสายไปแล้ว ผมมาพบกับพี่น้องต้องการบอกเรื่องเหล่านี้กับพี่น้องครับครับขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือให้กับเสรีชนคนนี้ครับสสนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับ